สวัสดีครับ คุณกำลังชม hackshoot Channel นะครับ เราอยู่ในเกม The Order หนึ่งแปดแปดหก นะครับ เป็น part ที่ หก กันแล้ว ในตอนที่แล้วเรา fight กันตัวตัวกับไลเคนนะครับ ตัวเป็นๆฮะ แล้วก็มีอีเกรนมาช่วยจนบาดเจ็บครับ เกือบตายครับ ก่อนที่จะซดน้ำ Blackwater เข้าไป มา อีซี่ ฉันจะพยุงเธอเอง
How long was I out?
ช้าๆนะ ฉันหลับไปนานแค่ไหน
Worried.
นานซะจนฉันเป็นห่วงเลยล่ะ นี่ก็บาดเจ็บนะครับ ได้ Blackwater ช่วยเข้าไปครับ
Galahad,
กาลาแฮตนายอยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้เพอร์ซิวอล
Percival, we may have a situation on our hands.
พอดีเรางานเข้านิดหน่อย
What is it?
อะไรอ่ะ
First, call in Nicola.
เอางี้นะเรียกนิโคลามาก่อนเราต้องการอาวุธ
We'll need armament.
นะตอนนี้
The rebels turned the psychiatric ward into a hideout
กระบอกพวก นี้เนี่ยใช้ห้องจิตเวชเป็นที่ กบดานนะครับ
and what looks like a staging area.
อืม
There are clues that indicate a potential threat to the United India Company
แล้วก็เบาะแสทั้งหมดเนี่ย มาจาก United India Company
and Lord Hastings.
และ Lord Hastings โอ้โห ตอนนี้สงสัย Lord Hastings แล้วนะครับ Lord Hastings นี่คือขุนนางครับ
I'm telling you, I'm fine now.
ขุนนางหน้า เหี่ยวๆตัวผอมๆ
Still need some time to recuperate.
เธอ ต้องการเวลาพัก
I assure you, Gray, I'm perfectly well.
ฟื้นนะ ก็บอกแล้วไงเกรย์ว่าฉันแข็ง แรงดีแล้ว
Will there ever be a time when you will heed my advice, Izzy?
เธอนี่ไม่เคยฟังคำแนะนำจากฉันเลยนะ
You know the answer to that question.
นายรู้คำตอบดีอยู่แล้วนี่นะ
But you would have to obtain Father's blessing first.
อันดับแรกเลย นายต้อง ได้รับพรจากพระเจ้าสักก่อน เหมือนเกรซันก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อพระเจ้าเท่าไหร่ครับ เหมือนเป็นคนเชื่อตัวเองซะมากกว่า แล้วก็เพอร์เซวอล เกรซันก็คือกาลาแฮตนะครับ เป็นชื่อ กาลาแฮตคือฉายาย้ำอีกทีหนึ่ง
My friend Galahad.
สหายกาลาแฮตอ่ะมาตบบ่าตบบ่ารุ่นพี่
Well, Marquis, where have your concerns for my well-being gone?
เด็บเหนียว แม่มาควิด นายดูไม่กังวลเรื่องสุขภาพของฉัน
Oh, mademoiselle, I never doubted for a moment that you would prevail over these miscreants.
เลยนะ โอ้โห คุณผู้หญิงผมไม่เคย สงสัยในการที่คุณมีชัยชนะเหนือพวกสารเลวนั่นเลยครับ
However, the same cannot be said of your gallant knight.
จะว่าไปก็ไม่ควรพูดแบบนั้นกับอัศวินผู้กล้าหาญของคุณ อืม
Not a word of this to anyone, Nicola, understand?
อย่าพูดกันเร็วนะอย่าบอกเรื่องนี้กับใครนะ นิโคลาเข้าใจไหม
As you wish. You are taking a big risk.
ได้เลยครับ ผมจะไม่บอกกับใครครับ เพราะว่า นี่คือการเสี่ยงครั้งใหญ่
What did I tell you, monsieur?
ก็อย่างที่ผมบอกครับ นี่ มาแล้ว
We'd almost given you up for lost.
เราแทบจะคิดว่าเราจะเสียนายไปซะแล้ว
I... We were unavoidably detained.
เออ ก็ฉันเลี่ยงไม่ได้นี่นะ
We don't have much time.
ไปเถอะ เวลาเรามีไม่มาก
Sir,
ท่านครับ
this is for you as well.
นี่สำหรับท่านเลย นี่ครับ เอาอะไรมาให้
It should all be in working order.
ทุกอย่างนี่ ผมจัดให้ตามคำสั่งเลยครับ
Thank you, Nicola. And the other weapon?
ขอบใจมากนิโคลา มีอาวุธอย่างอื่นไหม
Yes.
อ๋อครับ นี่ครับ โอ้เป็นลูกโม่นะครับนั่นละแจมเลย
You never fail to deliver.
ไม่เคยผิดหวังจริงๆ
Percival,
เพอร์เซวอล นั่นของนาย
come in handy.
อืม ดีมาก ไซส์พอดีมือ
The Agamemnon, what's the status?
อากาเมนอนเป็นยังไงบ้าง
It has already departed,
ตอนนี้เตรียมพร้อมแล้ ว
on its way to Portsmouth for its last port of call before it leaves for the Americas.
จะใช้ ทางปลอดสามารถเป็นจุดสุดท้าย ก่อนจะออกไปยังอเมริกา
And the security detail on board,
แล้วการคุ้มกันล่ะ เขาได้เตรียมการรับมือกับพวกกบฏ
have they been made aware of the
For all we know, the guard detail could have been infiltrated by the conspirators.
หรือเปล่า เท่าที่ ฉันรู้เนี่ยตอนนี้พวกกาดเนี่ยถูกแฝงตัวเข้ามากันเยอะแล้วนะ
We need to unravel this without arousing suspicion.
เราต้องจัดการก่อนที่มันจะไหวตัวกันทัน
The
สภาควรจะต้องได้รับรู้เรื่องนี้ก่อนนะ
We don't have the luxury of seeking the Council's permission.
เราไม่ได้รับ อนุญาตให้
We're getting aboard that ship.
ผ่านในสภาเราต้องไปที่เรือเหาะ
And how would you suggest we do that, mon cher?
นั่น ท่านครับแล้วเราจะไป ยังไงล่ะครับ
It is already airborne.
นั่น มันกลางอากาศเลยนะนั่นน่ะคือของง่ายๆนายนี่ช่างรู้ใจฉันจริงๆกลาแฮทมองไปที่เหมือนจะเป็นเรือเหาะครับจะบอกนะ
That should be easy. My mind.
Sentinel Five ใช่ปะอันนี้เรืออะไรเนี่ยเรือเหาะอากาเมนอนนะครับข้างล่าง
Sentinel five!
Sentinel Five
We are on board.
เรามาถึงแล้ว
Acknowledged, Sir Percival.
นั่นรับทราบครับเพอร์ซิ วอล Sentinel Five กำลังจะถอยกลับแต่ว่ายังสนับสนุนท่านอยู่
Sentinel five is back and will remain available for support. Confirmed. Thanks for the drop-off, Captain.
โอเค ขอบใจมากกัปตัน
Good luck, sir.
ที่มาส่ง
Sentinel five out.
อือหื อ
Is this your idea of easy, monsieur?
สุดท้ายก็ Sentinel Five ครับดู
We're all secure, Percival.
มันจะง่ายนะครับท่านวิธีนี้ง่ายสุดแล้วเลยไง
We move on your mark.
วิธีนี้นะครับเจ๋งสุดแล้ว
Very well.
Sentinel Five พอส่งเราเสร็จครับก็ทำการดีดตัวออกไปเลยครับไปห่างๆฮะ
Igraine! Lafayette!
อีเกรนลาฟาเยต Directive ก็คืออ่าให้เราโรยตัวนะครับไปเข้าไปที่เรือเหาะชื่ออากาเมนอนนะครับผมน่าจะออกเสียงถูกนะคำนี้ผมไม่ค่อยคุ้นในภาษาอังกฤษเท่าไหร่ค่อยๆโรยตัว ครับ
This is most precarious, my friend.
เพลงเพลงตีมแม่ง
Giving up so soon, Marquis?
ค่อนข้างจะเร้าใจครับ
In position!
อ่ะประจำ ตำแหน่ง
I'll shadow you.
ไปเลยเดี๋ยวฉันจะตามไปอ่าและสำหรับเพิ่งเอ่อคนที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับอย่าลืมปรับเป็น Full เอช ดี นะครับผมจะได้ชมแบบชัดสะใจถ้าจอใหญ่ๆยิ่งดีฮะแต่ถ้าสนใจเครื่องอัดเกมคอนโซลก็สั่งซื้อได้ที่ hackshoot Channel นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขายของซะเลยสั่งตรงไหนเหรอสั่งจะต้องบอกด้วยว่าสั่งทางเอ่อ inbox Fanpage hackshoot Channel นะครับที่เดียวเท่านั้นครับที่อื่นของปลอมนะฮะไปโรยตัวกันเลยครับมาถึงแล้วครับน่าจะตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจมีเจ้าลาฟาเยตแล้วก็อีเครนอยู่ด้านหน้าเรานะครับภารกิจ Mission Impossible ต้องค่อยๆกระดืบกระดืบไปครับผมไม่โคตรน่ากลัวล่วงล่วงไปตายอย่างเดียวนะเฮ้ยเฮ้ย
Quickly! Let's get inside!
เร็วนะเข้าไปข้างในเลยลาฟาเยตนี่เป็นเบประจำทีมจริงๆครับหน้าตามก็หล่อดีนะมึงไม่น่าเป็นเบเลย <laughs> เข้ามาหมดปิดเรียบร้อยครับท่านเข้ามาแล้วครับ
Stow your gear.
ถอดเครื่องมือออกเลย
Lafayette and Galahad, you need to gain control of the cockpit.
ลาฟาเยตกาลาแฮตนายต้องเข้าไปยึดห้องนักบินเอาแบบเงียบๆนะ
Understood. Isabel and I will do reconnaissance.
เข้าใจ ครับอิซาเบลกับฉันจะเข้าไปสอดแนมเราต้องเข้าไปตรวจสอบพวกแขกที่ได้รับ
We need eyes on the ground amongst the guests.
เชิญมา
You'd imagine me with nothing to wear.
ลองนึกดูนะฉันไม่มีชุดใส่ เข้างานนะสิ
I suppose I'll have to go dress shopping.
ฉันต้องบอกว่าฉันต้องไปหาชุดสกอนต้องไปปลอมตัว
Rules of engagement, monsieur?
เนียนๆนะครับกฎ ของอากาเมนอนว่าไง
Do what you must.
ครับ
We don't have time to distinguish between rebel conspirators and the company guards.
ก็ดูตาม สมควรเรามีเวลาไม่มาก ที่จะคัดแยกระหว่างผู้ โดยสารกับกบฏ
I've worked without a safety net before.
เราต้องทำงานโดยที่ไม่มีความปลอดภัยเลยนะ
We are commandeering the flagship of the United India Company's fleet.
ใช่เรากำลังยึดเรือ ธงของ United India Company
Questions? Then let's move out.
อืมมีใครมีคำถามไหมไม่มีก็ไป
Sebastian,
เซบาสเตียน
I must ask you,
ฉันจำเป็นต้องถามนาย
who's the old man you were talking to on Mayfair and Whitechapel?
ชายแก่ๆที่คุยนายเออที่นายคุยด้วยคือใครที่เมแฟร์กับที่ไวท์ชาเปล
The old man.
คนแก่ละ
It's A long story.
เรื่องมันยาวน่ะ แต่วันหนึ่งฉัน
One that I will share with you when the time is right.
จะเล่าให้นายฟังเองเมื่อถึงเวลาที่ สมควร
There's still much that I have to find out for myself.
ยังมีอีกหลายเรื่องที่ฉันจะ ต้องหาคำตอบด้วยตัวเอง
I hope you know what you are doing.
ฉันหวังว่า นายคงรู้นะว่าทำอะไรอยู่
It seems that the Council grows wary of your defiance.
และเหมือนว่าตอนนี้ สภาจะมีอำนาจมากขึ้น
The Order is not what it once was, Grayson.
The Order ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วเกรซัน
Yes, you've said that much before.
ใช่ นายเคยบอกฉันแบบนั้นมาก่อน
Patience, old friend.
เข้มแข็งไว้ ไอ้เพื่อนยาก
All in due time.
จนกว่าจะถึงตอนนั้น นั่นแหละครับ ก็มีความลับที่อยู่ในใจ โอเคครับ
Stealth mode.
อย่าลืมนะ Stealth Mode
Marquis.
มาควิส
Mademoiselle has my absolute assurance
คุณหญิงครับ เอ่อ คุณผู้หญิงครับ ผม รับประกันได้ว่าผมจะ
I shall be as silent as the grave.
เงียบอย่างกับอยู่ในหลุมศพนะครับผม อ่า มึงจะ เงียบอะไรขนาดนั้น
The path looks clear of guards.
ประมาณว่าเงียบเหมือนคนตายนะฮะ
We should hurry.
โอเคครับเราต้องรีบแล้ว
Wait for my go-ahead.
เดี๋ยวนะ ฉันขอดูนิดนึง
On me.
อ่ะ ฟังคำสั่งครับ go ไป go go let's go มาแล้วครับ อยู่ในเรือเหาะอากาเมนนอนครับ เป็นโครงเรือค่อนข้างจะขี้เหร่พอสมควรครับ มันบินได้ยังไงวะเนี่ย ปีนขึ้นไปแล้วครับ อีเกรนกับเซบาสเตียน เอ่อ มึงมองอะไรลาฟาเยต
And await further orders.
มองหน้าทำไม ไปสิ เออ ไป เอายัง เออ แหม่ มามองหน้าสบตาแล้วก็พยักหน้าให้เรานะ
All the same.
อือฮึได้ยินเสียงครับ
Me, men are not meant to fly machines.
อ่าสอง มีสองคนนะครับ
Good.
ดี
Our entrance was not noticed by the guards.
นะส่งสัญญาณได้ดีครับ เดี๋ยวเราจะต้อง เอ๊ะ ซ้ายมือมีอะไรบางอย่างนะครับ
The lock appears to be magnetic. We should find a control unit.
อ่า ต้องจัดซะก่อน
Progress, they call it. Looks like a death trap.
อ๋อต้องทำให้ไฟฟ้ามันดับครับ อ่า มา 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 กด แอล สาม กับ อาร์ สาม นะครับ กดให้ตรง เย้ เรียบร้อย เกิดอะไรขึ้นดูสิ ปิดแก๊ป อ้าว มีหลอดไฟขาดครับ ไฟดับลงไป
Job for a mechanic, not a guard.
อืม
Don't know why I even bother.
<laughs> ไม่มี บ่นมีบ่น
Best rid of shit in my eye.
ครับ ไปครับ
Voilà.
กาลาแฮต ลาฟาเยต คือตอนนี้ผม ผมกำลังจะบอกว่าเราต้องเข้าไป เหมือนเป็นภารกิจซ้อนภารกิจนะครับ ภารกิจเราจริงอยู่ไวท์ชาเปล เนอะปะแต่อันนี้เราขึ้นมากับเมนอน คือไม่ เขาเรียกว่าอะไร นอกเหนือที่ตกลงกันไว้กับ เอ่อ ผบ.อัศวินแล้วนะ นี่คนละเรื่องแล้วนะ ไม่รู้จะโดนจับได้จะมีความผิดหรือเปล่า นะ take out the guard โอเคครับ ก็คือให้จัดการมันครับ สเตลนะครับ โดยการกดสามเหลี่ยมนะครับ ไหนมันเป็นยังไงวะ โอ้โห มีดเอาเท่าอันเท่าแขนเสียบเข้าคอเลยฮะ อ่า ก็คือ find a way to the cockpit โอเคครับ ก็ให้หาทางไปยังห้องคนขับนะครับ ตอนนี้ก็เราก็จะเดินเหมือนเราเล่นในเกม The Last of Us ครับ เหมือนเป็นโหมดสเตล ผมไม่รู้แล้วผมจะพลาดท่าตายตอนไหน แต่ผมก็พยายามจะไม่ให้ตายแล้วกันครับ แต่ถ้าตายก็จะไม่ตัดต่อครับ คนดูจะได้รู้ว่าเออ ไอ้เหี้ยมันตายแล้วมันเป็นอย่างนี้นะเว้ยเฮ้ยอะไรอย่างนี้ จะได้เห็นฉากที่ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ อือฮึ ทางไหนวะเนี่ย กูรูงง เอ๊ะ นี่เปล่าวะ น่าจะใช่นะครับ ทาง
Right behind you.
ลงไปห้อง เอ่อ ห้องนักบินนะครับ ห้องคนขับ อ่า น่าจะใช่ครับ ใช่แล้ว
See three in the cockpit. The guard may present a challenge.
โอเคครับ เห็นอยู่สามคนอยู่ใน ห้องคนขับนะครับ
We'll just have to improvise.
เตรียมตัวเลยไป ไป ได้เวลาลุยแล้วครับ ตามลาฟาเยตไป
Settle in, boys.
อืมอืมอืม
Next mooring is at Portsmouth, and then it's an
ก็มันคุยกันครับ อีกไม่กี่วันก็จะถึงอเมริกาแล้วนะครับ
few days limerick.
แต่ว่าคงจะไม่ถึงครับ เพราะตอนนี้เรามาแล้ว พร้อม smoke grenade ครับ เอาแล้วนะ เล็งเป้าดีๆสาม
Can't even tell we're airborne when I'm back in the hold.
สอง
But here,
วัน
all those
ปุ้ง โอ้ย smoke bomb ครับ ทำให้เกิดอาการ stun อุ้ย มัน อู้ มันยิงสวนครับ ยิงสวนเหรอ อืม สวนใช่ไหม อ้าว มี อุ้ย ล็อกคอครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ กดโอครับ ทันอยู่ อะไร สามเหลี่ยม อืม เย็ดเค เอาหัวโขก อะไรเนี่ย ถังดับเพลิง อุ้ย เอาถังดับเพลิงกระแทกหน้าครับ อืม ลาฟาเยต ซัดไม่ยั้ง
We seize the ship
เราขอยึด เรือเหาะ
in the name of liberty.
นี้ในนามของ
Percival, the cockpit is secured.
เสรีภาพ ห้องคนขับเคลียร์แล้ว เพเทโบ
Lafayette will remain at the helm.
ลาฟาเยตจะควบคุมหาง เสือ
What is your status?
แล้วทางนู้นเป็นยังไงบ้างล่ะ ลอร์ดเฮสติงอยู่แถวห้องบอลลูน ส่วนของท้ายเรือ เราจะต้องไม่คลาดสายตา รีบหน่อยแล้วกัน
Acknowledge. Shall apprise you once I've made reconnaissance.
รับทราบ ถ้าไปถึงแล้วจะแจ้ง ฉันจะเข้าไปสอดแนมเอง
Remember, a steady hand at the tiller at all times.
จำไว้นะ
Leave it to me, monsieur.
อย่าปล่อยมือจากหางเสือ โอเคครับ ตอนนี้ก็คือลาฟาเยตก็คือทำหน้าที่เฝ้าหางเสือครับ เป็นนักบินแทนนั่นเองครับ ตอนนี้ <laughs> ลาฟาเยตไม่รู้มันขับเป็นหรือเปล่าครับ ไม่ถามสุขภาพสักคำ เออ มันจะจบเหี้ยมากถ้าลาฟาเยตขับเครื่องบินร่วง <laughs>
Always forgets to keep the console
โอเคครับ ตอนนี้เราต้องลุยเดี่ยวครับ ลาฟาเยตไปเป็นคนขับแทนละ โอ้โอ โอเคครับ เราต้องมุ่งหน้าไปที่ห้องบอลลูมนะครับ โดยที่อย่าให้โดนจับได้ครับ ไปทางอื่นครับ อย่ามาทางนี้ครับ โอ้ เหมือนมันจะเห็นป่าวะ ไม่น่าเห็นนะ หันไปละ เย้ อาลาจุย ไอ้ยะ มิดด้าม เรียบเรียบ โอ้โห กลัว กลัวไม่ตายครับ แทงหลังแล้วแทงคออีกที อย่างโหด เอาละครับ ทางไปห้องบอลลูมนี่มันตรงไหนเอ่ย อ๋อ ต้อง ต้องทำการงัดประตูก่อนนะครับ ไขสะเดาะ สะเดาะกุญแจก่อนฮะ แม่ ลูกกุญแจขนาดนี้แล้วถ้ากุญแจดอกมันจะขนาดไหนเนี่ยคนสมัยก่อน สามชั้นนะครับ ทุกครั้ง ปกเรียบร้อย เปิดเข้าไปครับพี่น้อง โอ้โห เห็นเลยครับ ยืนอยู่สองคนทางซ้ายครับ ค่อยๆนะฮะ เห็นนะ ใจเย็นๆครับ ต้องใจเย็นๆนิดนึงครับ ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง โอเค สองคนทางซ้าย แล้วก็มีทางขวา ฮะ เมื่อกี้เห็นไปปั๊บ ไม่มีแล้วเหรอ เอ เอ เห็นไฟฉายครับ อ๋อ เดี๋ยวผมจะรอจังหวะสเตลมันครับ หวังว่าคงจะได้ ผ่านไปสักทีทีเว้ย ผมแม่งเดินลีลามากไอ้เหี้ยนี่ ไป เอ้ย อย่าเดินทางนี้ ไม่เอา อย่าเดินมา เดินมากูต่อยนะ เอาสิ เอา เปล่า เฮ้ย โอเคครับ มันทำให้ผมรู้ว่า โดนจับได้ทีเดียวตายนะครับท่านผู้ชม โอเค เอากันใหม่ เอาใหม่ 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 โอเคครับ ถ้าใครที่กำลังซื้อแผ่นมาเล่นก็ นะ อย่าให้โดนจับได้แล้วกันครับ เพราะโดนจับได้ก็จะตายเหมือนผมเนี่ยครับ โดนยิงกาบาล
Just a rumor. But best keep clear of the dock.
แต่ก่อนผมก็เล่นเกมแล้วก็ตายเหมือนกันนะ แต่ว่าเวลาผมลง YouTube ผมก็ตัดต่อเอาฉากที่แบบ เออ เราไม่ตาย คนดูจะได้แบบไม่เสียอรรถรสอะไรอย่างเงี้ย อ้าว ไอ้เหี้ยเห็น โอ้โห เหี้ยตายสองรอบแล้ว มันสงสัยมันจะเดินวนไอ้โซนนี้แน่เลยครับ ไอ้ตัวเมื่อกี้ เอ่อ หลังๆนี่ผมปรับมาแบบว่าตายก็ตายครับ จะได้นะ คนดูจะได้เห็นฉากที่มันควรจะเห็นนะครับ ฉากตายกากๆอะไรอย่างงี้ ไอ้เหี้ยตัวนี้มึงฆ่ากูสองทีแล้ว กูขอเสียบมึงซะ อืม เย้ เรียบร้อย แม่งเอ้ย น่าจะกระซวกสักสิบทีหมั่นไส้ ฆ่ากูเสียฟอร์มหมดเลย <laughs> เอาซะเสียฟอร์มเลย นะ นะ ไอ้นี่จะเดินมาอีกไหม โอ้ย กูหวั่น เดี๋ยว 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 คือไม่ว่ามันเห็นเรายังไงแล้วแต่เราจะโดนแม่งซัดทีเดียวร่วงตลอดนะครับ ไม่ว่าเลือดเราจะมีแค่ไหน จะไม่เหมือน เอ่อ ใน gameplay ปกติ โดนจับได้โดนยิงเลย สวัสดี Socialcam อืม ไม่มีอะไรมาก เอามีดมาฝาก ห้องบอลลูนมึงไปยากมาก ไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะเนี่ย ป้ายเป้ยมันก็ไม่มีบอก ไอ้ห่า
Aye. Our Lord Hastings should be none the wiser.
ใช่นะครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ มันมีอีกสองคนด้านซ้ายครับ แล้วทางแม่งวกวนเหมือนกัน โชะ ไม่มีใครครับ นี่หรือเปล่าห้องบอลลูนที่ว่าประตูไม่เหมือนที่อื่น แอด ประตูแอดแอดเข้ามาแล้วครับ อ่า ถึงแล้วครับ ห้องบอลลูนครับ Foyer อากาเมนอน เข้ามาแล้ว งานนี้สงสัยจะได้ไฟครับ กาดเยอะเหลือเกินฮะ
Percival,
เพอร์ซิวัลเราเจอเรื่องยุ่งซะแล้ว
we have a complication.
ลูแคนมาโผล่อยู่นี่ได้ไง ไม่รู้
Lucan is on board.
อืม พี่ชายฉันนะนะ ผบ.อัศวินจะมาทำอะไรที่นี่
Seems to be running smoothly.
ทุกอย่างกำลังไปได้ สวยใช่ไหม
Yes, Lucan. Quite smoothly.
ใช่ เซอร์ลูแคน มันราบรื่นดี
Portsmouth in a few hours.
เรากำลังที่ปอร์ตสมัตในอีกไม่กี่ชั่วโมง
Indeed.
แจมเลย
Then off to the Americas.
จากนั้นก็เป็นอเมริกา แม่งเอ้ย เขากำลังอารักขาลอร์ดเฮสติงจนกว่าจะถึงชายแดน แล้วต้องรายงานสถานการณ์ไหม
Risk alerting the rebel agent.
มันเสี่ยงนะ กบฏจะรู้ตัวซะก่อน กาลแฮทพูดถูก
Alistair will not appreciate
อเลสแต่ต้อง ไม่พอใจแน่ๆ ถ้าเกิดเขารู้เข้า ไม่ต้องเครียดเลยเรื่องนี้ เขายังไม่อยากเข้ามาช่วยหรอก ถ้าสถานการณ์ยังดีอยู่ เราต้องทำตามแผนได้เลย
Understood. I'll let you know when I have a better vantage point.
รับ ทราบฉันแจ้ง อีกทีนะ ถ้าฉันอยู่ในจุดที่มันได้เปรียบแล้ว จุดที่ได้เปรียบหมายความว่าไง กาลแฮทขึ้นไปข้างบนนะครับ อันนี้เป็น cutscene อยู่นะครับ ผมยังไม่เล่นนะฮะ เขาขึ้นมาด้านบนนะครับ เป็นด้าน เหมือนเป็นชั้นสองของห้องโถงฮะ นั่นนะครับ ไอ้ลอร์ดเฮสติงครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นเซอร์ลูแคน เป็นพี่ชายของ เออิซาเบลครับ หรืออีเกลนนั่นเอง ชื่อมึงเยอะเหลือเกิน บางทีผมเล่นเองผมก็งงเองแม่ง <laughs> ใครเป็นใครวะ โอ้โห เช็ดเคประกอบปืนครับท่าน ดูท่าทางจะจะเป็น sniper เก็บเสียงนะครับ บรรจุกระสุนให้เรียบร้อย
In position.
อยู่ในตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว อือฮึ นี่ยืนอยู่กลางห้องโถงนะครับ โอ้แล้วไม่มีใครเห็นกระแฮทเลยเนี่ยนะ ห้องแค่นี้ อย่าเพิ่งยิงนะ จนกว่าเราจะ confirm เป้า หมาย
Weapons hold confirmed.
โอเค ก็จะมีเอ่อกบฏเนี่ยมันขโมยชุดของ United เอ่อ United Company เข้ามาแฝงตัวเป็นการ์ด
Guards without proper insignias.
นะครับ
The uniforms in Whitechapel didn't have shoulder patches.
อ๋อ ต้องดูสัญลักษณ์ที่แขนนะครับ ดูสัญลักษณ์ว่าคนไหนเป็น
Turn so I can see.
เขาเรียกว่าอะไรเป็นการ์ดตัวจริง
No patch.
ไอ้นี่ครับเป็นตัวปลอม
Percival, we have a rebel on the ground floor.
เราเจอ กบฏคนหนึ่งที่ด้านล่าง ไอ้คนนี้ล่ะ
Can't see the correct shoulder.
เดี๋ยวนะ ไอ้นี่เช็คได้ไหม ไอ้นี่ตัวจริงครับมีสัญลักษณ์ที่แขนด้านขวาครับ
A patch. Percival,
เป็น อาร์มฮะ
the guard atop the stairs is bona fide.
มีอีกไหมให้หาต่อไป ฮะชึบอะไร
Patch confirmed.
โอเคอันนี้ตัวจริง ครับ
The guard nearest Hastings checks out.
มี สัญลักษณ์ครับ เยี่ยมมาก ลองเช็คการ์ดที่เหลือครับ ไอ้นี่ตัวจริงครับ จะยิงมันก็ไม่ได้ครับ
Damn.
น่าจะให้ค่าเฉพาะไอ้ตัวปลอมฮะ
There is a rebel on the opposing balcony.
อืม
That was the last one.
ให้เช็คนะครับแล้วก็ยิงเลยได้ไหม โอเค eliminate โอเคครับให้เก็บเลยครับ
Acknowledge.
เดี๋ยวผมจะลองยิงตัวนี้
Weapon loaded.
ไม่ได้นะครับตัวนี้ยิงไม่ได้ครับลองยิงแล้วยิงไม่เข้านะครับกดยิงแล้วยิงไม่ยิงไม่ออกนะฮะ ต้องเป็นการ์ดตัวปลอมของกบฏครับไอ้เหี้ยเนี่ยใช่แน่นอน เก็บครับหนึ่งตัว ล่วงไป หนึ่ง
One remaining.
เหลืออีกหนึ่ง ไอ้นี่ ใช่หรือเปล่าเฮ้ยมันเข้ามาแล้วเอ้ยนี่ครับอีกหนึ่งครับเรียบร้อยครับล่วงไปแล้ว
Lucan! Rebels!
ลูแคนกบฏ
Get Hastings out now!
พาลอร์ดเฮสติ้งออกไปเดี๋ยวนี้เอาแล้วครับอุ้ยโดนยิงเข้าให้
Hastings got away!
ปะทะกันแล้วครับ พาลอร์ดเฮสติ้งออกหลบไป ต้องการกำลังเสริม
Percival, the marker's down.
เพอร์ซิวัลเป้าหมายถูกกำจัดแล้วกบฏกำลังจะแห่กัน
Rebels incoming. I need support now.
มาฉันต้องการกำลังเสริมเดี๋ยวนี้ เข้าใจแล้วเราจะไปรวมกับนายเดี๋ยวนี้ เอาละครับระหว่างนี้เราก็ต้องอยู่คนเดียวฮะ เสียวแบบลำพัง โอ้โหมึงวิ่งกันใหญ่เลย เชี่ยใครเป็นใครบ้างวะเนี่ย โอเคมันบอกแล้วครับว่าชั้นสองมี sniper ครับก็คือเรานั่นเองครับมันเห็นแล้ว อุ้ยว้าวเฮ้ย อยู่ไหนกัน อ้ว อุ้ยว้าวอีกแล้วแม่งเอ้ย อีกทีที่กูไม่พลาดแน่ทีเนี้ยเรียบร้อย อยู่ไหนจ๊ะ อ้าวสวัสดีโซเชียลแคมเรียบร้อยครับอ๋อ sniper กระบอกนี้ยิงส่วนไหนก็ตายครับขอให้โดน นี่ครับ ขอแมลงจุงเบย แต่ผมก็ชอบยิงหัวเหมือนเดิมเลยครับมันเร้าใจ โชว์ อืม โอ้โหโอ้โหซัดกูใหญ่เลยเห็นกูมีคนเดียว ผมอยู่ตรงนี้ผมรู้สึกว่าผมมองไม่ถนัดแล้วเดี๋ยวผมจะต้องลงไปลุยว่ะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเก็บชั้นสองให้หมดก่อนเดี๋ยวมันจะเป็น หอกข้างแคร่ครับ หมดยังวะ อุ๊ย มี มีวิ่งอยู่ มีวิ่งอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ไหนวะ เออโอ้โหเหี้ย เดี๋ยวนะ เรือ เรือเหาะมันก็ไม่ได้ใหญ่นะ เพื่อนไม่มาสมทบสักทีวะ จ้าเอ๋ เจอแล้ว ฝั่งนู้นก็มีครับ ยิง ยิงมือได้ไหม เย้ ได้นะครับ อีกที โผล่มาใหม่ดิมึง กูเติมกระสุนกัน โผล่มาใหม่ดิ โอ้ไม่ตายเหรอ เดี๋ยวเธอ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้มันเหลือน้อยที่สุดก่อนครับ เดี๋ยวค่อยลงไปฮะ เดี๋ยวจะโดนล้อมได้ ออกมาเร็ว อย่าลบ นี่แน่ มือแตก ไปครับ เอ้ย โอ้ ปืนอะไรอ่ะ โอ้โห ลูกซอง ลูกซอง ไอ้เหี้ย มึงต้องการอะไรจากสังคม มานี่ สเตล อืม มีลูกซองแม่งเหี้ยมากครับ เกมนี้แม่งชอบวิ่งแบบปรีเข้ามาประชิดนะครับ ยิงแขนอีกตัวหนึ่ง นะ นะ ห้องชั้นสองยังเหลือฮะ เงยหัวมาเด้ เฮ้ย ไม่โดนได้ไง เฮ้ย โดน โห ยิงทะลุซี่ ซี่บันไดไม่ได้ครับ นี่แน่ ยิงมือก็ได้ โอ้โห ปืนกระบอกแม่งใหญ่น่ากลัวชิบหาย sniper มีอีกไหม เหมือนด้านล่างจะไม่มีแล้วนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ มีครับ
Galahad, we're facing heavy resistance from the rebels.
เราเจอกลุ่มรุมต่อต้านครั้งใหญ่เลยครับตอนนี้ เพอร์เซวอลก็แจ้งมาครับ ที่ยังมาไม่ถึงนี่โดนดักครับ โอ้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 ตรงไหนเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะใครใครใครทำอะไร สวัสดีโซเชียลแคมล่วง ประตูเข้าได้ไหม อ้าว เข้าไม่ได้ครับ แล้วยังไงล่ะนี่ กำ เอ้า อุ้ย อ๋อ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  อะไรล่ะนั่น
What the bloody hell was that?
เกิดอะไรขึ้นน่ะนะ มีการระเบิดขึ้นที่เครื่องยนต์ด้านหน้า
Everyone, fall back!
ทุกคน ถอยเลย
You!
Everyone, there's a rebel commander on board.
ทุกคนกบฏมี คนคอยสั่งการอยู่บนนี้
It's the woman from Whitechapel.
เป็นหญิงที่มาจากไวท์ชาเพล
I'm in pursuit.
ฉันกำลังจะตามมันไป
Do not
อือหือต้องตามไปครับ อืม ตอนอื่นต้องเก็บไอ้พวกลูกกระจอกก่อนครับ มันรอเล่นงานเราอยู่ มีสัญญาณฉุกเฉินดังแล้วนะครับตอนนี้ เก็บมันก่อนครับไอ้ตัวนี้ อ่า ตาย น่าจะหมดหรือยัง เงียบไปแล้ว ไป เดี๋ยวลงไปเลยครับ
Galahad, stay on the mark.
กาลาแฮทนี่คือใจร้อนครับ อยากจะรู้คำตอบเหมือนกันครับ แล้วก็ผู้หญิงอินเดียที่เห็นเมื่อกี้ เราเห็นตั้งแต่ไวท์ชาเพลแล้วไง
Percival, I've managed to capture one of the rebels.
เดี๋ยวนะ ไปทางไหนวะเนี่ย
Good. Keep him restrained. I'll be there shortly.
เดี๋ยวจะเจอมันดักหน้าจ้าเอไหมวะ โอเคลงทางนี้นะครับ ลงไปเลยอ่านี่ครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับ วิ่งอยู่ตรงเหมือนจะเป็นทางเข้าที่เราเข้ามาเอ้าหนู smoke grenade ครับ ระเบิดควันนะ โอ้โหไม่ให้ตามนะฮะ ทางนี้เปล่าเอ้าไปต่อไม่ได้ครับ อ้อทางนู้นทางนู้นทางนู้น ทางหน้าตาเหมือนกันเลย นี่ครับตรงนี้เลยครับนี่มันปา smoke ไว้ อย่ามาดักเล่นงานกูตรงนี้นะไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียว
Damn it!
ไม่งเอ้ยเพอร์ซิวัล
Percival, I've lost the mark.
มันหายไปแล้ว
I'm maintaining pursuit.
เดี๋ยวฉันจะตามไปต่อ
Negative.
ไม่ต้อง แล้ว
Regroup at the lifeboats.
มาลงกลุ่มที่ lifeboat ตอนนี้เราเจอปัญหาใหญ่เขาแล้ว
We have a bigger problem. The rebels have a second device on board.
พวกกบฏมันมีแผนสอง
Bloody.
โอเคได้
All right, I'm on my way back.
เดี๋ยวฉันกำลังจะไป นะครับเพอร์ซิวัลเรียกตัวกลับด่วนครับไม่มีข้อถกเถียงครับต้องรีบไปครับ เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งรุ่นพี่นะฮะ
Is this what you would call reasonable?
นี่เหรอที่นายเรียกว่าเหตุผล
We could not have foreseen these circumstances, Alastair.
เราไม่สามารถรู้เหตุการณ์ ล่วงหน้าได้ครับอ ลัสแตร์
Your mission to Whitechapel was to remain covert.
ภารกิจ ของนายคือไวท์ชาเปลมันคือการแฝงตัวเข้าไป
I have received word of numerous casualties and reports of destruction to the London hospital.
ฉันได้ยินมาว่ามีคนตายกันเกลื่อนกลาด เลย และการทำลายลอนดอน เออโรงพยาบาล ลอนดอนแล้วก็นี่ไง
And now this!
I intend to stand by my word.
ฉันยังยืนยันคำเดิม ฉันขอรับผิดชอบเพียงผู้เดียว
I alone will assume responsibility for all the consequences that may befall us.
สำหรับผลที่จะตามมา ทั้งหมด อือหือ เซบาสเตียน
Sebastian,
นายเข้าใจหรือเปล่าว่าฉันทำเพื่อปกป้องนายจากความ
there is little I can do to protect you from the wrath of the Lord Chancellor or of the Order.
โกรธ ของลอร์ดชานเซลลอร์แล้ว ก็กลุ่ม The Order ของเรา
Your father will see reason.
เดี๋ยวพ่อนายจะเข้าใจเหตุผล เองแต่ตอนนี้เราจะต้องหา
Right now, our concern should be finding the other device before it detonates.
ระเบิดซะก่อนว่ามันซ่อนอยู่ตรงไหน
Good night, your assistance.
เออพ่ออัศวิน
We, we must all hurry off the ship before things get worse.
เราต้อง รีบออกจากที่นี่นะ ก่อนจะมีการสูญเสียมามา
Sir Lucan will escort you and see to the evacuation.
เซอร์ลูแคนจะเป็นคนพาท่านออกจากที่นี่ ครับ
We must resume our pursuit.
ส่วนเราจะต้องตามหาพวกมัน
Uh, surely this is a situation for all hands.
ต่อ แน่นอนสถานการณ์ถูกควบคุมไว้หมดแล้ว
You do not intend to stay aboard.
พวกท่าน คงไม่ตั้งใจที่จะมาขึ้นมา อยู่บนเรือนี้หรอกนะ
We will join you as soon as we can.
เออเดี๋ยว เราจะตามท่านไปอีกไม่นานครับ ไปเลยครับ คุ้มกันท่านผู้นำก่อนนะ
Izzy,
ครับ
see to these people, then head to the cockpit.
อีซี่ดูแลพวกเขานะแล้วตามที่
No,
เอ่อห้องคนขับ
I'm coming with you.
Izzy,
อีซี่ เธอต้องตามหา
you need to find Lafayette and get off this ship.
ลาฟาเยตแล้วออกจากเรือเหาะนี้ซะ
Your brother charged me to bring you back safely.
พี่ชายเธอกำชับฉัน ว่าทำยังไงก็ได้ให้เธอ ปลอดภัย
Do this. For me.
ถือว่าทำเพื่อฉันก็แล้วกัน นะครับ กดสามเหลี่ยมครับ นี่ฮะ
We need weapons.
เราต้องการอาวุธ
There's a guard station nearby.
ตรงนั้นมี ห้องของกาดอยู่ใกล้ๆเราจะ
We can avail ourselves of the company's arms.
ได้ประโยชน์จากอาวุธของคอมพานีโอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจบตอนนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวมาต่อกันในความมันกับ part ที่ เจ็ด ครับผม สวัสดีครับ